ใหม่เนี่ย
หันหน้าน้องไปเจอกล้องหน่อย
เอวามีน้องใหม่ยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
หน้าเหมือนอ้วนไหม
น้อง
อยู่ดีนะแต่ถ้ามันจับนี่ดื้อมากเลยวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่ง
ถ่าย รูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
น้องอะไรเนี่ย
ชูเกอร์
ถ่ายรูป
ชื่อน้องอะไรนะ
อะไรนะน้องวาย
ไม่มีชื่อหรอก ไม่มีชื่อหรอกเรียกอะไรก็ได้
ชูก้าเหรอ
อ่า
ชูก้า
ชูก้า
นะ
เอ้ยโดนนะ
ดูติดตามนะ
มันแอปแล้วนะเมื่อกี้นะมันดมแล้วไม่ดื้อด้วย
มาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ทำไมอยู่กับคนอื่นไม่ดื้อเลยอะไม่ดื้อเลย
เอวามีน้องนะครับนี่ น้องชูก้า
อยู่กับคนอื่นไม่ดื้อเลยอะ
เหมือนเกรงๆนะเหมือนเกรงๆอ้วนแขน
บินได้ด้วยบินได้ด้วย
เอามาไม่ทำให้ดูบิน
ในข้างนึงอะมันเหมือนเกรง
ก่อน
มาข้ามมา
ข้าม
ข้ามมา
ข้ามไปสิข้ามมา
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
มันรู้เรื่องด้วย
เฮ้ยมันรู้เรื่องด้วยบอกข้ามมาข้ามมาเลย
ว่ามันรู้เรื่อง รู้เรื่องกับอ้วนอีกอะ
ชักจะเกี่ยวมือไหมอ่ะ
จะกระเดียมสิขามัน
เอา
เอา
ลองบินดิลองบินดิจับหาง
ว่าไอตัวนี้กินงำๆเลย
ไม่ได้อยู่บนที่นอน
นี่ไงมดมาแล้ว
นั่น นี่วันนี้มาบ้านพี่แบมเนี่ย
มันกินอยู่ข้างในงำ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  มันกินขนมนั่งสบายใจ
แบมมีน้องน่ารักด้วยตัวหนึ่ง
ไม่เชื่อของเรา
น้องชูก้า
แล้วนะ
เดี๋ยวพาไปดูพี่มัน
นี่ลองอยู่ข้างในอาย
เข้าคอกไปแล้ว
เคี้ยวมันมัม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 เดี๋ยว
เจ๊เลยนะ
กินฮาโล
มันไม่ออกมา
ตัวนี้
นอนแล้ว
ไม่ค่อยออกแล้วตัวนี้ขี้อาย
นี่ได้ยินเสียง
เอวาเอาไหมเอาไหม
เสียงว่าไง
เอาไหม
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 กล้าจับหรือเปล่า
โตมันกัดนะ อะไรโตมันกัดนะไม่กัดหรอ ไม่กัด นะไม่กัดนะ ห้ามกัดนะห้ามกัดนะ
นี่นะฮะ
อยากโดนตีปาก
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักนะ
ก็จะไปซื้อที่มันเป็นเสื้อเกาะแล้วมันจะมีโซ่ด้วย
ทำแฮนด์บินหน่อยดิแฮนด์บินทำแฮนด์บินโชว์หน่อย
ทำไงวะ
จับหางมันยกขึ้น
อ้วนอ้วนอ้วน
ทำไมไม่เอา
ไปไปไปมัน
จับ
ตายแล้วจับหางมัน
อย่าดึงแต่หางมันนะอย่ามันเจ็บ
นี่ไง
จับแล้ว
ดูมันจะบินโชว์ ไหนล่ะ
ไปเลยไปเลย
เป็นตุ๊กตา
นี่พ่อยทำให้ดู
ปล่อยไว้อย่างนั้นนะได้เดี๋ยวมันก็ซุกตามผ้าห่มตามอะไร
หนูปล่อยมันจะที่นอนตลอด
จะโดนทับตายเนี่ย
แต่ น่ารัก
เออแต่มันจะซุกตรงขอบๆไงมันจะไม่
เนี่ยโอ้ยก็ไม่ได้ด้วย
มาตรงที่เรานอน
เราต้องนั่งที่จริง
น่ารักน่ารักอ้วนชอบเอวาชอบมากเลย นี่ไปจิ้มปากมันนะมันงับนะ
ๆว่าของมันว่าของมันด้วย งับ อะไร
มันเป็นอาหารมันเป็นอาหาร
งับแล้วมันเลือดไหล
นอนอยู่บนที่หมู
ทำไมมันบาง ไหนเราทำมันนอนสิ
น่ารักเด็กไป น่าไปเลี้ยงด้วยเลย
น่าเป็นเกินเนี่ย โอ้
มันซุกแล้วมันซุกแล้วมันหาที่ซุกละ
แม่
เฮ้ยหายใจไม่ออก มาตามนะ เอาให้อ้วนจับอีกรอบนึงให้ว่าจับอีกรอบนึงแต่แขนแต่แขน
ไม่
แต่แขนแต่แขนอีกรอบ
อ่ะ
ไม่
เอาแบมือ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 ให้น้องไต่
ไม่
เออหันมานี่หันมานี่หันมานี่ อ่ะยกโชว์ยกโชว์กล้องหน่อยมานี่ไม่เป็นไรให้มันไต่ตรงนี้เลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มันไต่ขึ้นไปนั่นแหละลูกให้มันไต่
อย่าปัดมาลงนะอย่าปัดนะ
จักรเดียมเหรอ จักรเดียมเหรอ
เดียวมันเจ็บมากเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน้องไต่ไป
น้องไต่ให้น้องไต่ไป
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สักเดียว
เป็นไง
ชูก้าตัวใหญ่เลย
โอ้ยเจ็บ
อันนั้นชูก้าตัวใหญ่ร้อง
ไปขึ้นไปไปขึ้นไปแล้ว ก็ตัวใหญ่ร้อง
เป็นแบบนี้
ตัวใหญ่เจ็บ
อ่ะอ้วนบ๊ายบายก่อน
ตูม นะครับ
น้องร้อง
นี่
เสียว
สวยงามมากเลย
สีเสียว แล้วมันกัดคึบเข้าไปนะ
น้องร้องเห็นป่ะลูก
คนเลี้ยงก็น่ารักคนเลี้ยงก็น่ารัก
อ่า
เลี้ยงลูกเลี้ยงผม
เอออ่า
อ้วนไปละบ๊ายบายก่อน อ้วน
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้มันก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ช่องนะคะถ้าเป็นกำลังใจในความคิดต่อไปนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วๆวันนี้กันอย่าลืมกด subscribe